หนึ่งนาทีกับกปถ.
การขับรถไปต่างจังหวัดหรือสถานที่ท่องเที่ยวนอกเมืองในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังโดยเฉพาะเส้นทางที่อาจไม่คุ้นเคยและหากประสบปัญหาสัตว์เลี้ยงหรือวัวควายวิ่งตัดหน้ารถถ้าเบรกไม่ทันจริงๆให้ผ่อนแรงวิ่งให้ช้าลงให้มากที่สุดอย่าให้รถเสียหลักแต่ต้องไม่ตัดสินใจเบรกกระทันหันเพราะรถอาจพลิกคว่ำถ้ากรณีที่เป็นสัตว์ใหญ่ไม่ควรบีบแตรไล่แรงๆเพราะจะทำให้สัตว์เหล่านั้นตกใจและอาจวิ่งสวนทางกลับมาชนกับรถทำให้ได้รับอันตรายได้ ทางที่ปลอดภัยไม่ควรขับรถเร็วในเส้นทางที่อาจมีสัตว์เดินผ่านถนนในบางเส้นทางและต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นด้วย กรมการขนส่งทางบกเตือนตรวจสภาพรถศึกษาเส้นทางก่อนเดินทางทุกครั้งเพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก